สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มีดาบมาใหม่นะคะ ชื่อ Obelisk chi blade นะคะ เป็นดาบ lightsaber นะคะ อ่า วิธีไปง่ายๆก็คือเรามองไปที่ผู้นำหมู่บ้านใช่ไหม เราเห็นตาใช่ป่ะ ข้างบนนู้นนะ แล้วก็มันหันไปทางไหน มันหันไปทางนู้น ให้เราวิ่งออกไปเลยค่ะ ออกไปตามที่มัน อ่า ที่มันชี้ออกไปเนาะ พยายามหาสัญลักษณ์ผู้นำหมู่บ้านให้เจอแล้วก็วิ่งออกไป พอเราวิ่งออกมาแล้วใช่ไหม อ่า เราจะเจอ อันนี้ อารีนานะคะ เราก็จะเจอเสาสะพาน สะพานที่อยู่ใกล้อารีนา คืออันนี้นะ แล้วก็ขึ้นไปเลย อ่า แล้วก็โดดขึ้นสะพาน อ้าว โดดเลย <laughs> นี่นะคะ แล้วก็วิ่งย้อนกลับมาหน่อยหนึ่ง อันนี้เป็นวิธีที่จะง่ายหน่อยนะ ถ้าเกิดคนมา งง นี่เจอแล้ว นี่นะคะ ไหม มันจะอยู่ตรงสะพาน เสาสะพาน ตรงที่อยู่กับข้างอารีนาใกล้ที่สุดก็คือ ถ้าเรามองมาจากข้างในนู่นน่ะ ข้างในมันจะเป็น อ่า ตาสัญลักษณ์ผู้นำหมู่บ้าน มันจะหันหน้ามาทางนี้ อ่า โอเค เดี๋ยวไปดูพี่แบงค์รีวิว skill กัน โอเค อันนี้พี่แบงค์ออกจากตี้แล้ว อืม นี่ โอ้โห โดนเยอะเหมือนกันนะ ช็อตด้วยอะ สวยไหมทุกคน ดาบใหม่ มีห้าดาบนะ Obelisk chi blade นะ ตอนนี้ดาบแรก วันนี้เราต้องหาให้ครบ นี่ มีเสียงด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปหาดาบต่อไปเลยนะคะ